นอกจากระบบไฟที่เราเดินไว้ในบ้านแล้วนะครับ นอกบ้านเนี่ยเราก็ต้องมาคิดด้วยนะครับว่าเราจะใช้ไฟจุดไหนบ้างนะ ตัวอย่างผมเนี่ยก็จะมีการจ้ำตัวสายไฟเนี่ยไปใช้ที่จุดบริเวณหัวเสาที่เป็นรั้วนะครับ จะมีการใช้ไฟแสงสว่าง รวมถึงอนาคตเนี่ยจะมีการติดตั้งเป็นประตูรีโมทด้วยนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยจะต้องมีการจ้ำสายไฟแล้วก็เดินสายไฟต่างๆเนี่ยในดินเนี่ยเพื่อจะไปโผล่นะครับที่รั้วอีกทีหนึ่งด้วยนะ ตรงนี้ผมก็จะมีการเดินระบบสายไฟต่างๆเนี่ยไว้รอด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟติดผนังนะครับ บริเวณรอบนอกบ้านเนี่ยทุกจุดเลยเราต้องเดินระบบเนี่ยให้ครบนะครับ เพราะว่าไอ้ส่วนที่เราเดินระบบท่อด้านบนเนี่ยถ้าเราไม่เดินไว้ตอนนี้นะ พอเราทำฝ้าแล้วครับ มันจะทำงานได้ยากมาก หรือว่าจะไม่สามารถทำได้ เราอาจจะต้องมาเดินท่อลอยที่ผนังมันก็จะเห็นด้วยนะครับ อีกอย่างถ้าเราทาสีไปแล้ว built-in ต่างๆในในห้องนะครับ หรือว่ารีโนเวทเสร็จแล้วเนี่ย การที่จะมาเดินระบบไฟอีกครั้งหนึ่งในบ้านเนี่ย มันก็จะทำให้อ่าทำได้ยาก แล้วก็ส่งผลดูไม่สวยงามอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเราต้องเดินระบบไฟต่างๆเนี่ยให้ครบให้หมดนะครับ ที่เราจะใช้ภายนอกตรงนี้นะครับ อย่างผมเองเนี่ยก็จะมีการติดไฟพวกไฟโคมติดผนังแบบนี้นะ ก็ใช้ของเก่าด้วย ก็ทำให้ประหยัดงบประมาณไปด้วย แล้วก็สามารถเอาของเก่าเนี่ยกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ หลังจากที่เราเดินระบบไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างปลั๊กไฟทั้งภายในภายนอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำถัดไปก็คือการเดินตัวสายไฟที่จะรวมเข้าไปในตู้คอน sumer เพื่อควบคุมระบบไฟทั้งบ้านของเรา เดี๋ยวดูกันต่อในตอนถัดไปครับ